คุณผู้ชมคะและเหลืออีกเพียงไม่กี่วันนะคะที่รายการเรียลลิตี้นางงามเวทีแรกของประเทศไทยอย่าง
ค่ะ
Miss International Thailand สองพันสิบห้า ก็กำลังจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนะคะจะได้ไปตามติดการปฏิบัติภารกิจ mission ของทั้ง สิบสอง สาวงาม มาทำความรู้จักกับพวกเธอกันก่อนเลยค่ะ ในวันนี้ค่ะเริ่มกันตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขสามค่ะสำหรับหมายเลขหนึ่งนะคะ เกศโมฬี โรจนประดิษฐ์หรือว่าน้องฝ้ายนั่นเองค่ะ น้องฝ้ายก็ต้องบอกว่าเธอคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นนางงามเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเธอผ่านเวทีการประกวดนางงามมาแล้วนับร้อยเวที และที่สำคัญค่ะก็สามารถคว้าตำแหน่งมาได้ถึง
ค่ะ
เก้าสิบเก้า มงกุฎด้วยกัน และเธอก็มาพร้อมกับความมั่นใจเต็มเปี่ยมด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม และสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด ค่ะ
ทีนี้มาดูหมายเลขสองของดิฉันบ้างดีกว่านะคะเธอคนนี้มียศว่าที่ร้อยตรีหญิงเหมือนฝันณน่านหรือว่าน้องโบนัสค่ะเธอคนนี้นะคะมาพร้อมกับส่วนสูง
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัมสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชมเห็นเธอสวยหวานแบบนี้นะคะบอกเลยว่าเธอผ่านการเรียนรู้หลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารมาแล้วนะ
ค่ะ อืมสวยหวานแต่ว่าแข็งแรงมากเลยนะคะ มาดูคนสุดท้ายของวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับหมายเลขสามค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
ปิงปองเวธกา เพ็ชรสุขนะคะ เธอคนนี้ก็มาในลุคสวยคมตามแบบฉบับของสาวใต้นั่นเองค่ะและที่สำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
เธอคนนี้มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก
อืม
ห้าสิบสอง กิโลกรัม และรอบอกนะคะ สามสิบสาม เอว ยี่สิบหก สะโพก สามสิบห้า เรียกได้ว่า fit and firm สุดๆเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหหุ่นดีมากๆเลยนะคะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมในวันนี้เรายังมีบทสัมภาษณ์ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับตัวตนของพวกเธอทั้งสามคนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ฝ้าย เกศโมฬี โรจนประดิษฐ์ค่ะ
สวัสดีเจ้า หมายเลขสองว่าที่ร้อยตรีหญิงเหมือนฝันหน้าน่านน้องโบนัสเจ้า
สวัสดีค่ะ หมายเลขสามค่ะ เวธกา เพ็ชรสุข ปิงปองค่ะ
จุดเด่นของฝ้ายก็คงเป็นดวงตาแล้วก็รอยยิ้มค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ยิ้มแล้วก็ดวงตาสวย ยิ้มแล้วก็ดวงตายิ้มไปด้วยค่ะ ส่วนจุดด้อยคิดว่าน่าจะเป็นที่ช่วงล่างน่าจะใหญ่กว่าช่วงบนเวลาน้ำหนักขึ้นปุ๊บช่วงล่างจะใหญ่ก่อนเลยค่ะ
จุดเด่นของโบนัสคือเป็นคนชอบพูดภาษาเหนือค่ะ จุดด้อยนี่เป็นคนที่นิ่งและค่อนข้างที่จะเงียบเพราะพูดภาษากลางไม่ค่อยชัด
จุดเด่นของปองนะคะ ปองคิดว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มค่ะ แล้วก็ความมั่นใจค่ะ ส่วนจุดด้อยนะคะ เอ่อ น่าจะเป็น เป็นคนที่พูด พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ใช่ ก็เลยกลัวเวลาเล่าเรื่องให้ใครฟังเงี้ย เล่าเรื่องไม่ค่อยได้อะค่ะ
เป็นตอนเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆเล็กๆเลยจำได้ว่ากลัวเปลือกเงาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงกลัว เพราะโตมาจำไม่ได้แล้วว่าทำไมกลัว แต่ว่าตอนนี้คือกลัวการที่วันหนึ่งจะไม่มีพ่อกับแม่มากกว่าค่ะ
ในชีวิตของโบนัสกลัวความไม่มั่นคงค่ะ เคยเจอตอนตอนเด็กๆอะค่ะที่บ้านมีปัญหาและกลัวที่คุณพ่อคุณแม่เขาแบบเหนื่อยกับเรา ทุกวันนี้เวลาหนูทำอะไรหนูก็จะคิดเสมอว่าเหนื่อยและทนก็เพื่อคนข้างหลัง
ในชีวิตกลัวอะไรมากที่สุด ปองกลัวการที่ทำให้คนที่เรารักผิดหวังอะค่ะ ใช่ ก็คือพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้เต็มที่อะค่ะ
ความฝันสูงสุดของฝ้ายคือจริงๆแล้วฝ้ายเป็นนางงามมาตั้งแต่เด็กนะคะ ความฝันสูงสุดก็คือการที่อยากจะใส่สายสะพาย thailand ในการประกวดในเวทีระดับนานาชาติค่ะ
ความฝันสูงสุดในชีวิตคือข้าราชการคือการได้รับเป็นทหารนะคะ ก็เรียนนักศึกษาวิชาทหารนะคะ ก็ได้ว่าที่ร้อยตรีไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังฝันที่อยากจะสอบไปเป็นข้าราชการอย่างเต็มตัวค่ะ
ความฝันสูงสุดในชีวิตของปองคือการที่ได้ดูแลครอบครัวค่ะ ได้ทำให้พ่อแม่พี่ครอบครัวมีความสุขค่ะ
อันดับแรกที่อยากทำเลยนั่นก็คือการที่ตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังในการไปประกวดต่อที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็ต้องเริ่มฟิตหุ่นอย่างจริงจังเลยค่ะ จริงๆต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยก็สิ่งที่ควรจะทำก็คือเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมความพร้อม เตรียมที่จะเอาวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
หนูก็ถือว่าเป็นของขวัญให้แก่ตัวเอง <laughs> และก็เป็นของขวัญให้กับจังหวัดน่านด้วยค่ะ แล้วก็ถือว่าหนูต้องขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณเวทีนี้นะคะ ที่ให้โอกาสให้เด็กเด็กน่าน เด็กบ้านนอกเลย เข้ามาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีนี้ค่ะ
อันดับแรกปองจะเอ่อขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะ ขอบคุณครอบครัวที่ให้โอกาส เพราะว่ามีหลาย ๆ คนที่โดนทางครอบครัวเนี่ยปิดกั้นโอกาสเอาไว้ แต่สำหรับปองเนี่ยทุกคนเขาสนับสนุนปองเต็มที่ ให้ปองทำในสิ่งที่ปองรักค่ะ ก็อยากที่จะขอบคุณเขาที่ให้โอกาสปองค่ะมาถึงจุด ๆ นี้ค่ะ